สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะ
ใส่มะนาว
มาทอดไข่
น่ากลัวครับ
ใส่มะนาวนะครับ ตีไข่ ใส่ต้นหอมนะครับ บางท่านไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ดูนะครับก็จะฟูนะครับ ใส่มะนาวแล้วทำให้ฟูนะครับ ก่อนที่จะทอดไข่ นะครับ ใส่มะนาวแล้วจะฟูนะครับ นี่ก็กำลังทอดนะครับไฟร้อนๆนะครับ หลังจากทอดเสร็จนะครับ ก็ รับทานนะครับ จะได้ร้อนๆอาหาร จะได้อร่อยนะครับ ทานร้อนๆนะครับ ครับขอบคุณครับ
I'd show you all around. If there's anything left in this town.